สวัสดีค่ะ ทุกคนเมโลดี้เองค่ะ วันนี้มีข่าวดีๆมาเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับโมเดลสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษ ที่รัฐมนตรีศุภมาสดันเต็มที่เลยค่ะ โมเดลนี้เขาช่วยแก้ปัญหาความยากจนได้ตรงจุดและยั่งยืนมากๆเลยนะคะ เขาจะดึงคนที่ตกหล่นจากระบบให้กลับเข้ามา แล้วก็ช่วยสร้างทักษะอาชีพใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือทำให้ทุกคนเข้าถึงสวัสดิการที่ควรได้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย รัฐมนตรีศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีศุภชัย ใจสมุทร ได้ลงพื้นที่ไปดูผลงานวิจัยที่ศรีสะเกษเลยค่ะ โครงการนี้เป็นการร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกับหน่วยบริหารและจัดการทุน เพื่อการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือ บพท.โดยมีดอกเตอร์กิตติ สัจจาวัฒนา ผู้อำนวยการหน่วย บพท.และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สหัสซาพลนิน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เข้าร่วมด้วยค่ะ รัฐมนตรีศุภมาสบอกว่าโมเดลสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษเนี่ย เป็นระบบข้อมูลที่จะช่วยแก้ปัญหาความยากจนได้แบบเบ็ดเสร็จเลยนะคะ แม่นยำแล้วก็ยั่งยืนด้วย ที่สำคัญคือจะนำคนจนที่ตกหล่นให้กลับเข้ามาในระบบอีกครั้งค่ะ แล้วก็จะต่อยอดไปสู่โครงการสร้างทักษะอาชีพต่างๆ และผลักดันให้ทุกคนเข้าถึงสวัสดิการที่ควรจะได้รับด้วยค่ะ นายศุภชัยก็เสริมว่าระบบข้อมูลสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษเนี่ย ถูกนำไปใช้เป็นฐานข้อมูลในการออกแบบโมเดลแก้จนแล้วนะคะ รวมถึงพัฒนานวัตกรรมที่เข้ากับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ด้วย เช่น โมเดลผักปลอดภัย หรือนวัตกรรม แปรรูปถั่วเหลือง เป็นอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ ซึ่งช่วยสร้างรายได้ให้ครัวเรือนยากจนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเดือนละ สามพัน บาทเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีกองทุนสวัสดิการช่วยเหลือครัวเรือน คนจนที่อาจจะเจอภัยพิบัติด้วยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สหัสซาบอกว่าระบบข้อมูลสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษเนี่ย เริ่มทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ ทำให้เกิดนวัตกรรมที่หลากหลายเช่น ระบบปฏิทินการปลูกพืช หรือนวัตกรรมน้ำหมักชีวภาพ รวมถึงนวัตกรรม แปรรูปถั่วเหลืองเป็นอาหารมังสวิรัติพร้อมทานด้วยค่ะ ดอกเตอร์กิตติบอกว่าความสำเร็จของโมเดลนี้ทำให้ครัวเรือนยากจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ มีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้นด้วย และระบบข้อมูลนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานภาครัฐ นำไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่อื่นๆในศรีสะเกษด้วยค่ะ เป็นข่าวดีมากๆเลยใช่ไหมคะ กับโมเดลสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษที่ช่วยแก้ปัญหาความยากจนให้คนไทยได้จริง เมโลดี้ว่าเราต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ ว่าโมเดลนี้จะขยายไปทั่วประเทศได้ยังไง วันนี้เมโลดี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย